จุงกะสวัสดีคุณผู้ชมแฟนช่องมหาเฮงรวยรวยรวยนะครับวันนี้ก็มาพบกันยามค่ำคืนวันพระ นะวันที่ สิบสามนะฮะ เดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะก็วันนี้ก็มาเหมือนเดิมครับ วันนี้กระเถิบเวลามาช้านิดหนึ่งนะฮะเนื่องจากว่า เมื่อหัวค่ำได้ไป ร่วมพิธีกรรมพิธีการนะครับในการ อะไรนะสะเดาะ นะตาม อของ สวัสดีครับคุณต้อยติ่งครับสวัสดีครับคุณต้อยติ่งมาแล้ว นะฮะก็คือ การ สะเดาะเคราะห์ในการ พิธีวางศิลาฤกษ์นะฮะของ วัดสว่างอารมณ์ตำบลจอมพระ อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะฮะซึ่งจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะ เมื่อตอนหัวค่ำผมเองก็ได้ให้ดูภาพบรรยากาศบริบทต่างๆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่พรุ่งนี้เขาจะมีพิธีการนะในการ เขาเรียกว่าพิธีการวางศิลาฤกษ์นะ ซึ่งพรุ่งนี้เขาจะเริ่มตั้งแต่เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะเพราะฉะนั้น คุณผู้ชม เนาะที่ชมอยู่ขณะนี้ใครเข้ามาแล้วก็ทักทาย ถึงมาช้านิดหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไร นะ ก็เลย เป็นการที่มาช้า หลังจากนั้นขับรถมาก็ไปเจอ ผู้ประสบอุบัติเหตุก็ได้ช่วยเหลือเขาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็ ถือว่า มาช้าเนื่องจากว่า เมื่อวานไม่ได้คุยกันนะวันนี้เลยมาคุยกัน สิบนาทีแรกนะฮะเราก็มาทักทายกันเหมือนเดิมใครชมอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรก็ทักทายกันเข้ามานะฮะชมอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรก็ทักทายกันเข้ามา ขอบคุณคุณต้อยติ่งครับ ขอบคุณคุณประภาพรจากกำแพงเพชรทั้งสองท่านสวัสดีเช่นกันเนาะ ในเวลาขณะนี้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา อีก กับสิบแปดนาทีนะ ก็เราก็มาทักทายกันเหมือนเดิมเนาะ หลังจากเมื่อวานไม่ได้ทักทายนะเนื่องจากว่าเมื่อวานหลับ <laughs> หลับก่อนนะวันนี้ก็เลยได้มาคุยมาทักทายตามภาษาพวกเรา นะชาวแฟนช่อง มหาเฮงรวยรวยรวยนะฮะวันนี้ เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าตอนที่เขาทำพิธี นะทำพิธีสะเดาะเคราะห์ใน งานที่จะวางศิลาฤกษ์วันพรุ่งนี้ ก็ ไม่รู้นะครับอยู่ๆก็เกิดอะไรขึ้นนะ เดี๋ยวยังไงผมจะให้ดูคลิปนะว่า มันเกิดอะไรขึ้นในตรงนั้นนะ เสบตา ขออภัยนะ เสบตาจริงๆเลยขออภัยแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม โอเคครับมาแล้วเหมือนเดิมนะออกไปสักครู่ นะมาพบกันต่อภาพเสียงสัญญาณชัดเจนหรือไม่อย่างไร คุณ ต้อยติ่งนะต้อยติ่ง ชมอยู่ที่ไหนครับวันนี้ คุณต้อยติ่งชมอยู่ที่ไหนนะครับคุณ ประภาพรจากกำแพงเพชรเลขวิ่งค่ะ วันนี้นะฮะ เดี๋ยวจะให้เลขวิ่งว่าวิ่งตัวไหนนะฮะเดี๋ยวให้ดูว่าเลขวิ่งตัวไหน นะฮะ เลขวิ่งตัวไหน เนาะ แป๊บหนึ่งนะฮะ จะให้ดูว่าเราสมควรที่จะวิ่งไหมครับกับเลขนี้ขอดู ตำราก่อนนะ <laughs> ดูตำราก่อนนะเนื่องจากว่าสูตรที่เราทำไว้ ไม่รู้เราทำตัวเลขไหน เลขวิ่งเนาะเดี๋ยวให้เลขวิ่งนะฮะ วิ่งนะฮะ สาม คุณประภาพรนะฮะเลขวิ่งผมให้แล้วนะ เนาะผมให้มาแล้ว ก็คือนี่นะเป็นเลขวิ่งที่ ตามสูตรนะตามสูตร นะเลขวิ่งตามสูตรของเลขประจำวันอะไร วันอังคารเนาะ วันอังคารใช่ไหม นะฮะ วันอังคารเลขวิ่งตัวนี้ นะฮะเลขวิ่งตัวนี้ตามสูตรเลยนะฮะ ตามสูตรเลย ตามสูตรเลยครับ แล้วแต่ท่านจะชื่นชอบหรือไม่อย่างไร เนาะเดี๋ยวรอสิบนาทีเดี๋ยวจะคุยให้ดูว่าเลขวิ่งตัวไหนที่สมควรที่จะวิ่งนะมันเด่นตัวไหน รองตัวไหน นะ ตอนนี้เวียนหัวตัวเองนะ เยอะโพดตัวเลขนะแต่เป็นตัวเลขของเจ้าของนะไม่ได้ตัวเลขของคนอื่นนะ เป็นตัวเลขของเจ้าของดูตำราเรียบร้อยฟันธงมาแล้ว นะฮะฟันธงมาให้แล้ว วันนี้ฟันธงมาให้แล้วกับเลขวิ่ง เนาะ ฟันธงมาให้เลยครับเลขวิ่ง นะฮะเราฟันธงมาให้คุณชัดๆคุณผู้ชมนะเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันครับสิบนาทีแรกเราก็ยังทักทายกันเหมือนเดิมนะฮะใครชมอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรก็ทักทายแนะนำกันเข้ามานะฮะ เข้ามาสองท่านก็โชคดีสองท่านนะ อย่าไปซีเรียสอะไรมากมายนะทักทายกันสองท่านก็คุยกันสองท่านนี่แหละ เนาะ อย่าไปซีเรียสอะไรมากมาย นะ เราเองไม่ได้ มีอะไรที่จะนั่งเนาะ เราก็อยากให้ดู เป็นแนวทางกันเฉยๆนะเป็นแนวทางกันนะเผื่อคุณผู้ชมจะได้โชคดี นะฮะ พูดแล้วขอแห้งขออนุญาตทานน้ำก่อนนะ ทุกวันนี้ไม่ได้ต้องทานน้ำตลอดนะ เนื่องจากว่าคอแห้ง คอแห้งตลอดนะก็เลยต้องขออนุญาตที่จะทานน้ำ พร้อมกับคุยกับคุณผู้ชมไป เนาะ พร้อมกับคุยกันผู้ชมไปนะครับวันนี้เป็นคืนวันเสาร์วันพระ ผมเชื่อเหลือเกินว่า เลขที่ผมให้คุณผู้ชมดูนี้ น่าจะมีลุ้นมากนะน่าจะมีลุ้นมาก พร้อมกันหรือยังครับที่จะรอตัวเลข ที่จะให้ดู นะพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อม กด เลข สามเข้ามา กดเลขสามนะกันเข้ามา เนาะ ใครพร้อมนะฮะใครพร้อมกดเลขสามเข้ามานะครับกดหมายเลขสามกันเข้ามานะใครพร้อมที่จะดู ส่วนใครไม่พร้อม ก็เอาที่ท่านสบายใจดีกว่า เนาะ เอาที่ท่านสบายใจเอาที่เธอสบายใจ จะเป็นอะไรเมื่อมันเป็นไปแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคุณผู้ชม ที่เข้ามาทักทายกันนะครับพรุ่งนี้ นะมีกิจกรรมนะก็คือการวางศิลาฤกษ์เนาะใครที่อยากจะร่วมทำบุญก็เรียนเชิญนะ ก็เรียนเชิญนะครับ ที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์เรานะฮะก็จะมีวิธีการวางศิลาฤกษ์เนาะอย่างเมื่อตอนหัวค่ำก็ได้ไปร่วม นะ พิธีการสะเดาะเคราะห์ นะ ก็ผู้คนก็หนาแน่นฮะวันนี้เป็นวันพระ ด้วยเนาะเป็นวันพระด้วย นะ โอเคคุณผู้ชม เลขที่ผมจะให้ต่อไปนี้ พร้อมกันหรือยัง เป็นเลขนะเป็นเลข เป็นเลขเป็นเลขนะฮะเป็นเลขวิ่ง วิ่งแบบไหนวิ่งอย่าให้เมื่อย วิ่งแบบไหนอย่าวิ่งอย่าให้เหนื่อย นะฮะ วิ่งยังไงที่จะไม่ให้เมื่อยไม่ให้ เหนื่อย ต้องมาดูวิ่งเลข ของมหาเฮงฮะ ต้องมาวิ่งของเลขมหาเฮงนะฮะ เอาที่เธอสบายใจนะนี่ฮะ คุณผู้ชมดูเลขวิ่ง วันนี้ทำไมมาแปลกนะวันนี้ทำไมมาแปลกดูฮะคุณผู้ชมผมให้คุณผู้ชมดู วันนี้ เลขวิ่ง มาก็คือมีสาม มีห้ามีสอง มีเจ็ดมีแปด แต่ เลขที่เน้น คือเน้นตัวนี้ที่เด่นนะฮะคือเลขสองเด่นมากแล้วเลขสองเด่นมากแล้ว เด่นมากแล้ว ให้วิ่งสามมันยังไงกันเนี่ย ให้วิ่งเนี่ยสามครับแต่ตัวเด่นตัวนี้คือตัวสองเด่นมากๆมันเด่นจนถึงขนาดบอกว่า มันน่าจะเข้าในตำแหน่งไหนรู้ไหมครับ ตำแหน่ง หลักหน่วยนะฮะตำแหน่งหลักหน่วยด้วยครับเลขสองตำแหน่งอยู่หลักหน่วยด้วยนะครับ ตำแหน่งอยู่ในหลักหน่วย นะ ก็จะมีคำถามว่าบนหรือล่างฮะ ถ้าให้ผมดูแบบนี้คุณผู้ชมดูนะฮะตำแหน่งนี้อยู่ตำแหน่งล่างนะ ตำแหน่งล่างเนี่ยฮะตำแหน่งนี้ เนาะ ตำแหน่งนี้อยู่ตำแหน่งล่างส่วนตัวเลขห้า ถ้าไม่มา เป็นกึ่งกลางมันสามารถออกได้ทั้งบนและล่าง นะฮะแต่ตัวเลขห้า จะอยู่ในหลักสิบ นะ เลขห้าจะอยู่ในหลักสิบ เนาะถ้าท่านจะวิ่งจะอยู่ในหลักสิบ เนาะ ส่วน เลขสาม เลขสามเนี่ย ตำแหน่งสูงสุดเลยฮะอยู่บนเนี่ยอยู่บนเนี้ย จะอยู่ใน หลักร้อยหรือหลักสิบหลักร้อยหรือหลักสิบนะฮะ นี่คือ ให้คุณผู้ชมได้ดู นะทีนี้ มันก็มีตัวกันอีกฮะ กันตัวนี้เจ็ดกับแปดเนี่ยต้องระวังเลย นะต้องระวังมานะเจ็ดกับแปดเนี่ยต้องระวังนะฮะ นะต้องระวัง ต้องระวังเด้อเจ็ดกับแปดเนี่ยต้องระวังเป็นตัวกัน นะไม่รู้จะออกในตำแหน่งไหนไม่รู้นะฮะแต่ต้องระวังนะนี่ก็อยากจะให้รู้เนาะ ขอบคุณนะฮะ ที่เข้ามาทักทาย คุณประภาพรเป็นอย่างไร มันชัดไหมเนี่ย ชัดไหมครับ ที่ดูผมอยู่นี่ชัดไหมฮะ ถ้าไม่ชัดบอกด้วยนะฮะคุณผู้ชมใครที่ชมอยู่ถ้าไม่ชัดบอกด้วยบอกด้วยก็แล้วกันนะ ถ้าไม่ชัด อย่างไรบอกมาด้วย นะฮะ เอาที่เธอสบายใจ ว่าจังใดเนาะจังใดนะครับคุณผู้ชม ภาพเสียงสัญญาณชัดเจนหรือไม่นะทักทายกันเข้ามาด้วยนะฮะ ทุกวันนี้เงียบเหงา ขอบคุณขอบคุณ ไม่มีอะไร ในกอไผ่ นะฮะ ก็ เล่าให้ฟังว่าพรุ่งนี้นะฮะใครที่อยากจะไปร่วมทำบุญ นะกิจกรรมการวางศิลาฤกษ์เนาะ ณที่วัด โพสีสว่างนะฮะ อารมณ์ นะโพสีสว่างอารมณ์ตำบลจอมพระอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะในวันอาทิตย์ ที่สิบห้าเดือนมีนาคมขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้านะ ก็พิธี สวดถอนก็ตั้งแต่เจ็ดโมงนะแล้วก็พิธี บวงสรวงบอกกล่าว นะอารักษ์โดยอาจารย์ อะไรเนี่ย ก็ในเวลา ประมาณเก้าโมงนะเพราะนั้นก็ใครที่ อยากจะไปร่วมทำบุญก็เรียนเชิญเนาะก็เรียนเชิญก็ฝากไว้นะฮะคุณผู้ชม ก็ฝากไว้ นะฮะ มีสายเข้า นะฮะต้องขออภัย นะต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งเนาะ ภาพเสียงสัญญาณชัดเจนหรือไม่อย่างไรตักตายกันเข้ามาด้วยนะภาพเป็นอย่างไรบ้างคุณ ประภาพร นะฮะ สำหรับเลขอีกชุดหนึ่งเป็นเลขที่อยากจะฝากพวกเราไว้นะ เป็นเลขที่ชุดหนึ่งตัวนี้ นะ ชื่นชอบกันหรือไม่อย่างไร นะ ชื่นชอบกันหรือไม่อย่างไรตัวเลขนี้ ฝากให้ดู เป็นขวัญตา เอามาเป็นขวัญตา ให้คุณผู้ชมได้ดูว่า เลขนี้มัน สวยงามหรือท่านชื่นชอบหรือไม่อย่างไร นะ เนาะ ก็อยากจะเอามาฝากคุณผู้ชม นะฮะในแฟนช่อง มหาเฮงรวยๆวันนี้คืน วันเสาร์ที่สิบสามนะเดือน มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ เดี๋ยวผมเองต้องขออนุญาตร่ำลากันไปนะเนื่องจากว่า มีภารกิจเข้ามาอีกแล้วนะฮะ เนาะเดี๋ยวร่ำลากันไปนะครับใครมีอะไรก็สามารถทักไลน์กันเข้ามาได้ นะสามารถทักไลน์กันเข้ามาได้นะฮะ ก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจด้วย กับช่องมหาเฮงรวยๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ ขออนุญาตนะฮะ ร่ำลากันไปนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะฮะในพิธีบวงสรวง นะวางศิลาฤกษ์ ที่ อำเภอจอมพระ รอติดตามชมก็แล้วกันนะครับในเวลาประมาณ เก้านาฬิกาเป็นต้นไปสำหรับค่ำคืนนี้ ทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับจุงกะ